สายลมโบกพลิ้วโบกพลิ้วพัดปลิวละลอง คิดถึงอู่ทองที่เคยนอน
ครับ
หัวใจ
ศักดิ์ศิริ ธูปวงศ์ครับ ผู้อำนวยการสำนักบริหารกองทุนนะครับ สี่สิบ ปีนะครับที่อยู่ในบ้านหลังนี้นะครับมีความประทับใจนะครับในความเป็นพี่เป็นน้องนะครับมีความสุขตั้งแต่บรรจุนะครับจนถึงวันสุดท้ายนะครับที่เกษียณอายุราชการออกไปรู้สึกมีความสุขและประทับใจมากครับชีวิตหลังเกษียณอายุราชการนะครับก็คงจะต้องกลับไปอยู่ที่บ้านนะครับดูแลครอบครัวไม่ทำตัวให้ว่างครับก็จะหางานอดิเรกทำนะครับคิดคิดไว้ตอนนี้ก็จะมีเริ่มปลูกผักไฮโดรโปนิกนะครับเลี้ยงสุนัขนะครับใช้ชีวิตให้มีความสุขไปวันๆนะครับมีโอกาสมาพบเจอเพื่อนฝูงบ้างนะครับในครั้งคราวครับฝากถึงน้องๆนะครับรักสปกน้อยๆนะครับแต่ขอให้รักสปกนานๆครับอยู่กับสปกนานๆครับอยู่แบบสบายใจครับจากไปก็คิดถึงนะครับรักนะสปก
วิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่คุ้มครองได้
เกษียณแล้วอย่าลืมคิดถึงกันบ้างนะครับ
Yeah.